嗨，สวัสดีครับผม大家好，今天来跟老欧阳老师学习汉语。今天我们来看 H S K 一第二阅读，来吧。第一部分นะครับ บทที่หนึ่งนะครับของ阅读หรือการอ่านนั่นเองนะ เราจะมาทำข้อสอบ H S K หนึ่ง อย่างง่ายๆนะครับ อย่างรูปนี้นะครับ อ่า ข้อสอบของอันนี้นะครับ จะเป็นการมองภาพนะครับว่าภาพกับคำศัพท์ที่อยู่ด้านนี้สอดคล้องกันหรือไม่นะครับ เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันเลยดีกว่านะฮะ คำที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ กล้วยนะฮะ กับคำนี้นะครับ คำนี้อ่านว่าซื่อ ซื่อ ซื่อแปลว่าอะไรครับ ซื่อแปลว่าอะไร ง่ายๆเลย ซื่อแปลว่าสี่นะฮะ หรือเลขสี่นั่นเองนะครับ ฉะนั้นมันสอดคล้องกับรูปภาพหรือไม่ รูปภาพนี้คืออะไรครับ กล้วย ฉะนั้นข้อนี้ผิดหรือถูกครับ อ่า ผิดหรือถูก ผิดนั่นเองนะครับผม อ่ะ เราไปดูรูปต่อไปนะฮะ คำศัพท์เขาพูดว่าไงครับ เมา นะฮะ เมา เมาแปลว่าอะไรครับ เมา เมา สอดคล้องกับรูปภาพตรงนี้หรือเปล่านะฮะ เมาแปลว่าอะไรครับ แปลว่าแมว อ่ะ แสดงว่าสอดคล้องไหม สอดคล้อง ฉะนั้นถูกหรือผิดครับ ถูกนั่นเอง อ่ะ ต่อไป ตัว นะฮะ ตัว ตัวแปลว่าอะไรครับผม ตัว ออกเสียงว่าตัว ตัวแปลว่าอะไรครับ ตัวแปลว่ามาก ฉะนั้นรูปภาพตรงนี้ อ่ะ ของขวัญทำไม หลี่วู่มันทำไม เขินตัวใช่ป่ะ ก็คือเยอะใช่ไหมครับ อ่ะ ฉะนั้นรูปภาพกับคำศัพท์สอดคล้องกันไหมครับ สอดคล้องกันนะครับ ฉะนั้นคำนี้นะครับ ถูกหรือผิดเอ่ย ถูกนั่นเองเนาะ อ่ะ ต่อไป เคอ นะฮะ เคอ ออกเสียงว่า เคอ เคอ แปลว่าอะไรครับ เคอ แปลว่า ดื่มนะฮะ ดื่ม อ่า โทษทีนะครับ อันนี้ คำศัพท์ด้านบนนี้คือตัวแปลว่ามากนะฮะ แปลว่ามาก เคอ แปลว่า ดื่มนะฮะ ดื่ม โอเค ดื่ม ฉะนั้นรูปตรงไหมครับ ตรงนั่นเองก็ถูกนะฮะ คำนี้นะครับ ชูจูเชอ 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 แปลว่าอะไรครับ ชูจูเชอ แปลว่า แท็กซี่ อ้าว แล้วรูปนี้มันใช่แท็กซี่ไหม มันใช่แท็กซี่ปะ ไม่ใช่นะฮะ อันนี้คือ ซื่อสิงเชอ นะฮะ คำนี้นะครับ ซื่อสิ ง车นะครับ แปลว่า จักรยานนั่นเอง สรุปถูกหรือผิดครับคำนี้ ผิดครับผม ง่ายไหมฮะสำหรับข้อสอบ เอช เอส เค ใน part 第一部分นะฮะ很简单很简单มากเลยนะครับอ่ะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม